สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ช่อง Srrha มาเล่ากันต่อในตอนที่2นะคะของเกษตรแบบบ้านๆอันนี้เป็น ส่วนที่ เล่าให้ฟังไป จากที่ตั้งอยู่ ในจังหวัดสงขลานะคะก็คือจะมีการปลูก ต้นไม้ที่เป็นไม้ผลแบบหลากหลายหน่อยนะคะขึ้นอยู่กับความชอบของ เจ้าของสวนนะคะก็มีในช่วงปีแรกเนี่ยที่เริ่มทำยังไม่มีความรู้ทางด้านเกษตร เพียงพอก็ทำแบบ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงแรก ตั้งใจว่าจะลงไม้ผลจำพวกทุเรียนก่อนนะคะ ก็ซื้อทุเรียนมาหลายสายพันธุ์เลยค่ะแล้วก็ลงไปประมาณ 40-50 ต้นนะคะในพื้นที่ประมาณ4ไร่เนี่ย ปรากฏว่าตายหมดเลยค่ะในปีแรกไม่เหลือแม้แต่ต้นเดียว ใน ช่วงหลังจากนั้นก็เอากล้วยมาลงนะคะต้นกล้วยก็มีหลายสายพันธุ์มีตั้งแต่กล้วยน้ำว้ากล้วยหินกล้วยนางพญากล้วย เล็บมือนางนะคะก็เอากล้วยมาลงแล้ว ก็ ปลูกต้นไม้อื่นมาใกล้ๆกับต้นกล้วยนะคะปลูกใกล้กันเพราะว่า คิดว่า มันน่าจะช่วยในเรื่องของ ร่มเงาแล้วก็เรื่องของ การอุ้มน้ำก็คือเรื่องของน้ำเพราะว่าการทำเกษตรของที่ทำอยู่อย่างที่เล่าให้ฟังไปว่า เราก็ไม่ได้มาบ่อยๆนะคะก็คือ ประมาณอาทิตย์ ครั้งหรือว่า2อาทิตย์ครั้งแล้วแต่ความสะดวกนะคะ ก็มาว่างๆก็มาตัดหญ้าเองไม่ได้จ้างนะคะทุกอย่างทำเองหมดแม้แต่การลง สปริงเกอร์อะค่ะต่อสปริงเกอร์รดน้ำก็ เปิดหา ดูเอาจาก YouTube บ้างหรือว่าดูจากหนังสือ หนังสือก็ลอง หาค้นหามาแล้วก็มาลองทำกันนะคะ ลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆตรงต้นไม้บ้างไม่ตรงต้นไม้บ้างก็ทำออกมาแล้วก็แก้ไข ทำไปแก้ไขไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเกษตรที่แบบบ้านๆจริงๆไม่ได้ อิงเรื่องของวิชาการเลยนะคะ เดิมที่เล่าให้ฟังว่า ดินตรงเนี้ยมันเป็นที่นามาก่อน แล้วดินมันจะไม่ค่อยดี ปลูกต้นไม้แรกๆแบบเหมือนกับเกร็นมากเลยค่ะไม่ค่อยโตเลยอะ เราก็พอหญ้าขึ้นมันมีทั้งหญ้าคาแล้วก็หญ้าอื่นๆนะคะ ก็ใช้วิธีตัดแล้วก็มันก็ใช้ต้นหญ้าเนี่ยทับถมทับถมไปแล้วก็ปีต่อมาปีที่2ปีที่3เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้นนะคะ แต่ค่อยๆดีขึ้นมันไม่เร็วเหมือนกับการใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งที่ทำเกษตรตรงนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ เพราะว่าตั้งใจว่าไม่ได้ทำเพื่อการค้า แต่เราทำเพื่อที่จะกินเองอะค่ะ ได้ไปหาข้อมูล มาเจอว่า มีคนแนะนำในเรื่องของการ ถ้าเราไม่ใช้สารเคมีเนี่ย เราสามารถที่จะ ใช้พวกเกษตรแบบปุ๋ยคอกอะไรเงี้ยค่ะ ขี้ไก่ มูลวัว แต่เนื่องจากว่าเรา ก็ได้ไปซื้อมาบ้างอะนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยแล้วก็ไม่ได้มาก เคยลง ซื้อขี้ไก่มาประมาณ2ครั้งนะคะ เอามาลองลงดู แต่ว่าขี้ไก่นี้มันก็เค็ม เราก็ลองกันไป ลองไปอะนะคะ ก็บางต้นมันก็ชอบ บางต้นก็ไม่ชอบ ลักษณะดิน ลักษณะของขี้ไก่เนี่ยค่ะ ซึ่งวิธีการที่จะลงไอ้ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยก็มันมีวิธีการอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเอามาในกระสอบแล้วก็มาเทลงได้เลย แต่ว่าวิธีที่ใช้เป็นหลักของสวนเนี่ยนะคะ เนื่องจากไปเจอว่า สามารถที่จะใช้ฉี่เราเนี่ยค่ะ ในการที่จะนำมาเป็นปุ๋ยในรด ต้นไม้ได้ วิธีการที่เขาแนะนำ ในเอกสารที่ดูนะคะ เขาก็ ให้เราเนี่ยเก็บฉี่ แล้วก็หมักไว้ในระยะเวลาพอสมควรนะคะ 3-4 วัน 5 วันแล้วแต่ หลังตอนที่เอามาใช้อะค่ะ มันต้องผสมน้ำเข้าไป ผสมน้ำเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าในกรณีของ ที่เอามาทำเอง ที่ใช้เองก็อาศัยความสะดวกเป็นหลักอะนะคะ ก็คือเอามาโดย ฉี่ใส่ขวด แล้วก็เอามาลดเลยแต่พยายามลดห่างๆอะนะคะ เพราะว่าฉี่เนี่ยก็จะมีความเป็นกรดอยู่บ้าง ซึ่งถ้ามันเข้มข้นเกินก็สามารถทำให้ต้นไม้ตายได้นะคะ เราก็ใช้วิธีการลดไป ห่างๆ ซึ่งที่ทำอยู่ก็ได้ผลอยู่ค่ะ ไม่มีต้นไม้ที่ตายเลยนะคะ อันนี้ที่ปลูกไปก็จะเห็นว่ากล้วยก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะ ก็มีขนุน แล้วก็ ต้นที่ได้ผลผลิตก็มีกล้วยมีขนุน สองอย่างเอง อ้อ แล้วก็น้อยหน่าด้วย น้อยหน่าด้วย น้อยหน่านี่ก็ ใช้ มีอยู่2ต้น ก็อย่างละต้น2ต้นนะคะ ที่ปลูกทุเรียนก็หลังจากตายไปก็เอามาปลูกแค่ประมาณ 5-6 ต้นนะคะ เอาไว้สำหรับไว้กินเอง เวลาใครไปไกลมาก็จะได้เอาไว้ฝากกันนะคะ ก็ เห็นสภาพสวนรกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นทุเรียนก็ปลูกใหม่ อันนี้พอเริ่มโตก็เอากล้วยออกอะนะคะ ตอนแรกเขาก็จะอิงอยู่กับต้นกล้วย การปลูกทุเรียนที่ ได้ทราบมาก็คือ ปกติแล้วทุเรียนเนี่ยเราก็จะต้อง เอาดินขึ้นมาให้สูงหน่อยนะคะ สูงขึ้นมาหน่อย เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเขาจะ ดูแลยากสักนิดนึง รากเขาจะตื้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราเริ่มปลูกเนี่ยต้องให้ หลุม พูนขึ้นมา พูนดินขึ้นมาหน่อย แล้วก็ทำหลุมลงไป แล้วก็ปลูกเพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำมันขังอะค่ะ เพราะทุเรียนเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำขัง แต่ชอบน้ำพอดีพอดี อดน้ำก็ไม่ได้ น้ำเยอะก็ไม่ได้นะคะ ส่วนกล้วยนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลย มันปลูกง่ายมาก แต่ว่ากล้วยเนี่ยถึงว่าง่ายก็มีศัตรูพืชเยอะอยู่นะคะ ศัตรูพืช ตอนแรกก็ไม่ได้นึกว่าจะมี ปรากฏว่า มันมีไอเชื้อ เขาว่าเป็นเชื้อราหรือเปล่าที่แบบ ที่ใบมันจะเหลืองๆอะค่ะ แล้วก็ เขาเรียกกล้วยตายพราย เพราะตอนที่เรามาปลูกเนี่ยเราก็ไม่ได้ รองหลุมด้วยปูนขาวอะนะคะ ก็ปลูกลงไปเลย พอปลูกไปเลยเนี่ยบางต้น เขาก็เป็นโรค ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นเนี่ยห้ามเอาหน่อพันธุ์ไปขยายนะคะ ก็ต้องทำลายตรงนั้นเลยนะคะ หรือไม่ถ้ามันเป็นไม่เยอะเนี่ยเขาก็จะใช้ปูนขาวเนี่ยค่ะโรยโรยไป แล้วมันก็จะดีขึ้น อันนี้เป็นวิธีแก้นะคะที่ทราบมา มีมะพร้าว มีลงมะพร้าวบ้างนะคะ มะพร้าวที่ลงไปเนี่ย ก็ ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง เพราะว่า ทั้งจากสภาพดินแล้วก็จาก ศัตรูพืช ศัตรูของมะพร้าวเนี่ยก็คือหนูอะค่ะ หนูตัวใหญ่ๆเลย หนูเนี่ยชอบมากัดแทะไอ้ตรงโคนต้น อย่างที่นำภาพให้ดูไปตั้งแต่คลิป ตอนที่1อะนะคะ ก็จะเห็นว่าหนูอะกัดแล้วตายเลยอะค่ะ ไม่รอดเลย ยังไงก็ไม่รอด อันนี้ได้ผลผลิตมาแล้วนะคะ ที่ปลูกไปประมาณ 3 ปีกว่าๆเนี่ยนะคะ ก็คือกล้วยตั้งเล็บมือนาง กล้วยหอม กล้วยนางพญา กล้วยน้ำว้า กล้วยหินนะคะ สับปะรดด้วย เอาสับปะรดมาหน่อยนึง สับปะรดเนี่ย หาซื้อพันธุ์มานะคะ สับปะรดซื้อพันธุ์มาจาก พัทลุงค่ะ ระหว่างทางที่เราเดินทางเนี่ย ข้างทางเขาจะมีพันธุ์สับปะรดขายนะคะ ของพัทลุงก็เอามาลงไว้ก็ได้กินอยู่ แล้วก็ ปกติไอ้ พันธุ์ที่เอามาปลูกเนี่ยก็ ไม่ค่อยได้ซื้ออะนะคะ นอกจากทุเรียนเนี่ยก็ซื้อมาบ้างเพื่อนฝากบ้าง ส่วนกล้วยเนี่ยก็ เอาจาก พันธุ์ของสวนอื่นนะคะ เอามาปลูก เพราะว่าวัตถุประสงค์แรกที่ลงกล้วยก็อย่างที่บอกไปก็คือเราลงเพื่อให้ เป็นตัวช่วยพืชอื่นๆในการอุ้มน้ำ แล้วเราก็ได้ผลพลอยได้จากได้กล้วยเนี่ยมาไว้กินไว้ทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะคะ นี่ขนุนที่ให้ผลในปีที่2เลยนะคะ ขนุนก็เริ่มให้ผลก็มีทองประเสริฐ ที่ซื้อพันธุ์มา แล้วก็มีบางส่วนที่เพาะเองนะคะ เพาะขนุนเนี่ยก็ไม่นานนะคะ ไม่ หลายปีสามารถเพาะ เมล็ดแล้วก็เอามา ลงเองได้เลย อันนี้ค่ะภาพฉี่ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือ ฉี่ใส่ขวดเนี่ยค่ะ ฉี่ใส่ขวด แล้วก็ เอา มาเตรียมรดเลย แต่อย่าทำตามนะคะแบบนี้ ถ้าให้ดีเพราะว่าท่านอาจจะ ทำเกษตร แบบที่ มีคุณภาพมากขึ้น เพราะว่าเกษตรนี่เป็นเกษตรแบบบ้านๆจริงๆ อยากจะลองอะค่ะ ลองดูว่าถ้าเราทำลักษณะนี้แล้ว มันจะเป็นยังไง มันจะอยู่ได้ไหม รกเชียวนะคะ จะเห็นว่ารกมากเลย เพราะว่า นานๆได้เข้าไปทีก็ตัดกันไม่ไหว พอตัดข้างหน้าข้างหลังยาว ตัดข้างหลังข้างหน้ายาว ส่วนนี้ใช้แรงตัวเองอะค่ะ ไม่ได้จ้างอะไรเลยนะคะ ก็ทำกันเอง แล้วก็รู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะ อยู่กับต้นไม้เนี่ยมีความสุขมากๆ มันสงบ มันร่มรื่น ถึงจะเหนื่อยกาย ก็ ก็จิตใจมันดีอะค่ะ แล้วก็เมื่อเราได้เห็นผลผลิตเนี่ย มันความรู้สึกภาคภูมิใจ มีความสุขกับสิ่งที่เราลงมือทำลงมือลงแรงลงแรงกายแรงใจไปอะนะคะ แล้วเอาสิ่งที่เราทำเนี่ยมากินเองมา ไปฝากคนอื่น มันก็รู้สึกดีต่อใจนะคะ ก็เลยนำสิ่งที่ตัวเองภาคภูมิใจเล็กๆเนี่ยมาเล่ากันฟังนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ